อ่าสวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บไอเลนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาสอนต่อนะครับ ต่อมา ตอนแรกเราเพิ่มส่วนเชื้อเพลิงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราเพิ่มส่วนถูกเผามากนะครับ อ่า ขั้นแรกเราก็จะมาเปิด Eclipse ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ main i l e ฟังก์ชันโหลดเลยนะครับ อ่า ให้เราทำการพิมพ์ว่าเกม rigid day เหมือนเดิมนะครับ rigid day dot add smelting อ่า input output xp อ่า เราก็จะพิมพ์ว่า input คือ เอาอะไรดีเป็น input เป็น i item i item อ่า output จะเป็น i stone แล้วกันนะครับ xp นี่ให้เราทำการใส่ความ อี พี ที่เราจะได้ในการเผานะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง จะได้แค่ประมาณหนึ่ง อี พี นะครับ ถ้าสิบนี่ก็จะได้สิบ อี พี นะครับ อ่า เราก็แค่ใส่ ศูนย์จุดหนึ่ง พอ เราไม่ต้องเน้นมาก อ่า input output ผมลืมไปนะครับ ตรง input นี่เราต้องเป็นบล็อกอย่างเดียวนะครับ ผมขอโทษนะครับ เอาเราจะเผาเป็นบล็อก dirt นะครับ ห้ามเป็นไอเทมนะครับ เพราะว่าไอเทมยังไม่สามารถเผาได้นะครับ เป็นบล็อก dirt เอาบล็อก dirt มาเผา แล้วพิมพ์ dot block id จะได้อะไรบล็อกไอเทมไอไอ stone ใช่ไหม เราพิมพ์ new item จากวงเล็บ item stone วงเล็บปิด อ่า อันนี้ error ก็จะหายไปนะครับ เพราะมันต้องใช้บล็อกเผาเท่านั้นนะครับ อ่า เราจะไปทดสอบกันเลยนะครับ อ่า เราจะมาเสกบล็อก dirt กันนะครับ เอามาเผา เอามาเผา ปึ๊บ ใส่ส่วนเผาไปปึ๊บบล็อก dirt เผาได้ด้วย คือเนื่องจากเราเพิ่มบล็อก dirt ใส่ไปเผาเป็น i stone ตืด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 รอปึ๊บ i stone เห็นไหมครับ กลายเป็นเผาได้เป็น i stone แทนแล้วครับ ตอนนี้ อ่า บทเรียนแค่นี้ก็เสร็จแล้วแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันที่เว็บ ไอ เอ็น เอส นะครับ